แปรงฟันวันละสองครั้งเป็นสิ่งที่เรายึดปฏิบัติในการรักษาสุขภาพฟันนะคะ แล้วแต่ละครั้งก็ควรจะต้องแปรงฟันนานแค่ไหน อันนี้อาจเป็นสิ่งที่เราไม่เคยสนใจ แต่ก็มีอีกหลายคนที่เข้าใจผิดค่ะ ว่าการแปรงฟันนานๆ จะยิ่งช่วยทำให้ฟันสะอาดและขาวมากขึ้น ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วการใช้เวลาแปรงฟันที่นานเกินความจำเป็น อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพช่องปากโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ การแปรงฟันนานเกินกว่าเวลาที่เหมาะสม อาจจะนำไปสู่ปัญหาในช่องปากหลายด้านด้วยกัน ปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะสะสมและส่งผลในระยะยาวได้ เช่น เคลือบฟันสึกกร่อน การออกแรงกดและแปรงซ้ำๆเป็นเวลานาน ส่งผลทำให้สารเคลือบฟันธรรมชาติบางลง และจะทำให้ฟันไวต่อความร้อนและความเย็นได้ง่ายขึ้น เหงือกร่น การแปรงฟันที่แรงหรือนานเกินไปจะทำให้ขอบเหงือกค่อยๆร่นลง ทำให้ฟันดูยาวขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการเสียวฟันในอนาคตด้วยค่ะ ฟันเหลืองและผุง่าย เมื่อเคลือบฟันสึกจนบางลง สีของเนื้อฟันด้านในก็จะปรากฏชัดเจน ส่งผลทำให้ฟันดูเหลืองขึ้น และยังทำให้แบคทีเรียเกาะติดได้ง่ายจนเสี่ยงต่อฟันผุ เสี่ยงต่อแผลในช่องปากขนแปรงที่เสียดสีกับเนื้อเยื่ออ่อนๆ อย่างกระพุ้งแก้ม หรือเหงือกเป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดบาดแผลเล็กๆภายในช่องปากได้ เมื่อเห็นปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ ถ้าหากเราแปรงฟันนานเกินไป ก็ทำให้หลายคนเกิดคำถามตามมาใช่ไหมคะ ว่าถึงระยะเวลาแปรงฟันที่เหมาะสมควรจะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ทันตแพทย์และผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่แนะนำเลยค่ะ ว่าเราควรจะแปรงฟันครั้งหนึ่งประมาณ สอง นาที วันละ สอง ครั้ง ก็คือตอนเช้าและก่อนนอน การใช้เวลา สอง นาทีถือว่าเพียงพอต่อการกำจัดคราบแบคทีเรีย หรือเศษอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อในช่องปากค่ะ ขอเพิ่มให้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับเคล็ดลับในการแปรงฟันให้ถูกวิธีและเหมาะสม การแปรงฟันที่สะอาดและปลอดภัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่จะขึ้นอยู่กับเทคนิคและความอ่อนโยนในการแปรงฟันด้วย วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำถึงเคล็ดลับเหล่านี้ค่ะ เริ่มต้นจากการเลือกใช้แปรงสีฟัน เราควรจะเลือกชนิดที่มีขนแปรงนุ่ม เพื่อช่วยถนอมเหงือกและเคลือบฟัน จับแปรงให้ขนแปรงเอียงทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศากับแนวเหงือกขณะแปรง ขยับแปรงเบาๆ วนเป็นวงเล็กๆ ไม่ควรจะถูแรงๆในแนวนอน ใช้นาฬิกาจับเวลาหรือเพลงสั้นๆ ความยาวประมาณ สอง นาที เพื่อช่วยในการกำหนดเวลาให้เหมาะสมค่ะ หลังการแปรงฟันควรต้องบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดเพียงเล็กน้อย ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมาก เพื่อให้ฟลูออไรด์จากยาสีฟันยังคงเคลือบบนผิวฟัน แล้วหลังจากนั้นจึงใช้ไหมขัดฟัน หรือแปรงซอกฟันช่วยทำความสะอาดบริเวณซอกฟันเพิ่มเติม เพราะสุขภาพฟันที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพดี และการมีรอยยิ้มที่สวยงาม เราสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการแปรงฟันอย่างถูกวิธี ใช้เวลาที่เหมาะสม และเลือกอุปกรณ์ที่ถูกต้อง รวมทั้งควรจะไปพบทันตแพทย์เป็นประจำทุก หก เดือน เพื่อสุขภาพของเราจะดีได้ เราต้องสร้างด้วยตัวเองค่ะ